สวัสดีครับ ผม Unturned Gamer พูดไม่ได้เยอะเพราะตอนนี้พี่อยู่นะฮะ ผม ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้ว อดอยากมาก แบบ อยากจะลงคลิปจริงๆเลย แต่ลงไม่ได้ เพราะ นี่ เราไม่รู้ว่าเราจะลงคลิปขนาดนี้ครับ นะฮะ ผมทำการตลาด เกี่ยวกับเกมอยู่ เลย เป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับสองเหตุผลผมลงคลิปไม่ได้เลย ทำงานให้ลูกค้าอยู่ตอนนี้ 3 ทุ่มแล้ว ยังเลิกงานไม่ได้เลย <laughs> งานชิ้นนี้ตอนนี้ผมต้องปั๊มให้เสร็จ ซึ่งเขาจ้างตัวละครมารับจ้างปั๊มตัวละครด้วยนะฮะ คือคนนี้เป็นเพื่อนเลยต้องลดราคาเขาหน่อย เขาเป็นลูกค้ารายที่2ผมว่า3ลูกค้าจะลดให้เป็นพิเศษ คนหนึ่ง 2,000 กว่าหรือ800ไอคนนี้ 2,000 กว่าไอคนเนี้ย 2,000 กว่าหรือ700อันนี้คือลดให้พิเศษพอเป็นลูกค้า3ท่านแรก เป็นลูกค้า3ท่านแรกเลยต้องลดให้พิเศษ นะเราเลยลงคลิปไม่ได้แต่ใจกูอยากลงมากๆเลย นะอยากลงคลิปแบบกูตีนาฮาก็ลงไม่ได้เพราะติด เยอะตอนนี้ คือผมเหมือนดวงดีหน่อยนะเล่นเกมไม่เคยอ่านหนังสือตก3วิชาดวงดีนะฮะ ทุกทีไม่เคยมีไงทุกทีแม่งตก10วิชาขึ้นอ่ะ บอกเลย นะ ผมอ่านวิชาอยู่นะอ่านวิชาภาษาจีนนะฮะเชื่อผมคนที่ไม่เก่งคนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือนะ ใครเล่นเกมเป็นผมนะแล้วเป็นแบบผมนะแบบผมเลยนะอ่านแค่วิชาเดียวรู้เรื่องหมดเอ้ยอ่านแค่3วิชา1สังคมประวัติ แล้วก็ภาษาอ่านเกี่ยวกับภาษาแหละ อ่านไปฮะ ผ่านทุกวิชาจริง เพราะพละสังคมนาฏศิลป์แม่งก็ ไปผ่านหมดแหละ นะ ผมไม่ค่อยสนใจอะไรพวกนี้ฮะเรื่องสอบตกผมไม่ค่อยสนใจหรอกผมสนใจแค่ว่า กูจะ จบม.6 กูจะต่อมหาลัยไหนดีวะผมสามารถจบม.3 ได้จบม.6 ได้ผมสามารถจบได้อยู่แล้วแต่มหาลัยไม่รู้จะต่อไหนดี แม่งเอ้ย เห็นหน้างี้คิดเชียนเนี่ย ผมนี่ฟูเป็น แบบ เป็นขนเลยฮะแบบไม่อยากจะพูดนะ เฮ้ยมันคันแข้งคันมือจริงอยากจงจะ cast นะฮะตอนนี้ผม set up คอมตอนนี้ผมสามารถ cast เกมได้รีวิวได้แล้วอ่ะ คือตอนนี้โน้ตบุ๊กผมสามารถ จัดการรีวิวแบบเปิดได้แล้วอะแต่ทำไม่ได้ฮะ ติดธุระจริงโอ้โหอยากจะแคสชิบหายเลยฮะ แบบใจกูจะขาดแล้วแบบ ให้ตายเถอะให้กูแค่เกมเถอะเยอะไม่ได้ลูกค้าแม่ง ลูกค้าบอกไม่เป็นไร ทำเสร็จเมื่อไหร่ก็บอกกันน่ะแบบเนี้ยแม่งรีบเชื่อผม นะผมอันนี้ส่วนตัวนะมันรีบมันอยากเล่น เพราะมันราคาถูกลดให้มันพิเศษ ลดพิเศษเนี่ย ได้ของช้าแต่ถ้าไม่ลดได้ของไว นะของไว นะลูกค้าแม่งก็รีบเหลือเกินกู <laughs> มันมีภาระอย่างเดียวนะเว้ยตอนนี้ผมแก้เสร็จแล้วฮะแก้3วิชานั้นเสร็จแก้3วิชานั้นเสร็จแล้ว นะ3วิชาเสร็จแล้ว ตก3วิชาเนี่ยอยู่ห้องคิงหรือกิฟเต็ดไหมบอกไม่ฮะห้องโลโล ห้อง11 มันมี12ห้องห้อง11ห้อง12เนี่ยจะเป็นห้องที่ห่วยสุด นะไม่เป็นไร เราเรียนเก่งไม่เก่งมันไม่อยู่ที่ห้องฮะมันอยู่ที่ กูหรือเราขยันแล้วก็เก่งแล้วไม่ขยันแล้วก็กากแค่นั้นจบ happy ending บอกมึงโง่ไม่ใช่มันไม่โง่มันขี้เกียจมันฉลาดมึงอีกแต่มันขี้เกียจเรามัน พยายามไปมึงดิฮะลองให้คนนั้นมันพยายามแบบเราก็ มันก็นำไปละสูงอ่ะ ฮะ ก็นั่งเล่นเกมเดียวนั่งตก3วิชาโคตรแจ็คพอตแตกนะฮะ อิจฉากันนะสิบางคนก็เล่นเกมก็ตก10วิชานะฮะ ผมไม่อ่านหนังสือนะเนี่ย ขี้เกียจอ่านนะขี้เกียจอ่านไม่อ่านแม่งเลย ก็ใครที่ แบบอยากลงคลิปฮะตอนนี้ก็คลิปนี้แหละจะลงนะฮะเราจะพยายามแบบหาเวลาลงคลิปให้ได้คือตัวเองอยากแค่อยากเล่นน่ะ ตอนนี้Unturnedไม่ได้แตะเลยอ่ะ เนี่ย Unturnedไม่ได้แตะอย่างเงี้ยทำงานเสร็จปั๊บนอนเลยนะเหนื่อยเพราะว่าผมลุยงานตั้งแต่ถ้าวันเนี้ยไฟแบงค์มันไม่อัปเกรดอ่ะผมก็ต้องลุยงานตั้งแต่ 6 โมงเช้า ยันแบบเที่ยงคืนตี 3ตี 4ได้นอนฮะ เพราะว่าวันหยุดผมลุยงานดึกดึกอยู่แล้วลุยงานดึกแบบจะ cast ก็ไม่ได้ cast ตอนนี้ผมก็พยายามซื้อคอมอยู่เนี่ยตอนนี้หาตังค์เพื่อซื้อคอมอีก อุปกรณ์คอมยังซื้อไม่ครบเลยฮะ นะเห็นไอ้กองใหญ่ๆไหมนั่นเคสนั่นน่ะ เคสฮะ นะ ก็เดี๋ยวจะมาประกอบคอมด้วยกันนะฮะ มีหนวดแล้ววะ ไม่สนใจฮะ คือผมเป็นคนที่แบบไม่สนใจเรื่องมีหนวดมี <laughs> ไม่สนใจฮะมีหนวดผมไม่สนใจหรอกผมสนใจแค่ว่าเมื่อไหร่ผมจะหล่อสักที ทุกวันนี้ก็หล่อไม่พอ ถุยนะ ผู้ใหญ่ชอบบอกว่าเราหน้าตาดีแต่สาวไม่เคยเห็นหน้ากูสักที แบบสาวเดินผ่านมา โรคจิตอะมองเราอะไอ้เหี้ย กูพยายามสบตามึงให้มึงรักกูบ้างแบบเขาเรียกว่าสายตาเสน่ห์แม่งถามว่าเราโรคจิต พอจบ โดนแล้ว แม่งรู้สึกโรคจิตโรคจิต เพราะรุ่นน้องเนี่ย เรามองปั๊บเนี่ยมองแบบนานๆติดตามเนี่ยมองเนี่ยแล้ว กูได้ยินนะเว้ยกูมีหูนะเว้ยสองหูเลยแม่งเฮ้ยได้ยินนะเว้ยนะ ก็ นะรู้กันดี โอเคมีเรื่องแค่นี้แหละจะบอก นี่หาเวลาสุดหาเวลานะ เพื่อมาลงคลิป นะก็พยายามหามุกตลกมุกตลกตลกให้ท่านผู้ชมได้ดูกันได้อิ่มใจ ส่วนกูก็ไม่อิ่มเอมเพราะกูต้องตลกแล้วกูมันเครียดต่อ บางคนอาจยังไม่เข้าใจหรอกว่าตลกมันต้องเครียดต่อเป็นยังไงตลกมันต้องเครียดต่อ เลยคุณทำงานคุณเริ่มมีงานคุณเริ่มมีเงินปั๊บคุณจะรู้เองฮะ ที่ผมทำอย่างนี้เพราะว่าผมไม่ใช่ว่าผมอยากทำนะ ที่ผมทำเงี้ยเพราะว่าผมรัก ผมไม่อยากทำแต่ผมรักมันผมเลยทำมันเข้าใจไหม ถ้าใครอยากใครๆก็อยากทำทำแล้วก็เลิก อันนี้คือความอยากแต่ถ้าความรักมันทำแล้วไม่เลิกนะ ให้เข้าใจไว้ด้วยความอยากกับความรักมันต่างกันนะฮะ เหมือนคุณรักใครสักคนเนี่ยคุณก็ไม่ยอมเลิกหรอกจะฝากคนนั้นแบบ จะบอกเลิกคุณเองอ่ะแต่นี่มันโน้ตบุ๊กมันเป็นคอม มันบอกเลิกเราไม่ได้เรารักมันมันก็ต้องรักเรา เรียกว่าต้องทำใจรักเราฮะต้องทำใจรักเรา จนวันตายนะ <laughs> เราตายมันยังไม่ตายนะ <laughs> ประมาณนั้นโอเคเจอกันใหม่กันวันนี้ขอตัวสวัสดีครับอย่าลืมชอบคลิปนี้กดติดตามแล้วกดไลค์ด้วยทำไมตากูไม่มองตรงทำไมตากูไม่เห็นตรงเลยวะชอบมองลงมองล่างมองเอมองล่าง <laughs> ตากูไม่มองตรงเลยมองตรง อย่าลืม subscribe แล้วกดไลค์ด้วยบ๊ายบาย กดแชร์ไหมอยากกดเลยฮะอายเขาบ๊ายบาย หน้าตาก็หล่อเนี่ยถุยพอเถอะฮะ <laughs> จิตใจทำร้ายจิตใจ